วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากๆนะครับนะเพราะว่ามีตัวเลข ซี พี ไอ นะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่จะเปิดออกมานะครับในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งวันนี้นะครับแล้วก็ในช่วงตีหนึ่งเนี่ยก็จะมี FOMC Meeting เพื่อนๆหรือว่าการตัดสินใจของทางเฟดนะครับว่าจะมีการลดดอกเบี้ยหรือว่าคงดอกเบี้ยหรือว่าเพิ่มดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะคงดอกเบี้ยเอาไว้นั่นแหละนะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับนะซึ่งก็ราคาในขณะนี้ price in ไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะฮะที่หลายๆคนกลัวเนี่ย FOMC Meeting สี่ห้ารอบที่ผ่านมาเนี่ยมักจะเป็นจังหวะที่หลุมเพื่อนๆหรือว่าเป็นจุดที่ราคาเนี่ยถึง bottom ทั้งนั้นเลยนะครับนะเวลาที่เกิด FOMC นะเพราะว่าหลายคนกลัวนะครับพอมีการประชุมเสร็จปุ๊บราคาก็พัมขึ้นมานะครับซึ่งเฉลี่ยเนี่ยราวๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับนะในสี่ครั้งหลังจากนี้นะครับซึ่งถ้าราคา Bitcoin พัมขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างสี่รอบก่อนหน้านี้ก็หมายความว่า Bitcoin จะไปพีคอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า แปดหมื่น จะถึงหรือไม่นะครับหรือว่า FOMC Meeting ในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของกระทิงได้หรือเปล่านะครับนะหลายๆคนก็กำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับนะแล้วก็ล่าสุดมีข่าวของวุฒิสมาชิกนะครับอลิซาเบธวอร์เรนนะครับล่าสุดได้ทำหนังสือนะครับนะถึงคุณเจอโรม พาวเวลนะครับนะให้มีการลดดอกเบี้ยโดยทันทีนะครับอันนี้เป็นการเสนอขึ้นไปนะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่เฟดแหละเนาะว่าเขาจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ได้ให้เหตุผลในเรื่องของแคนาดาสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฮังการีนะครับหรือว่าโซนยุโรปเนี่ยที่มีการปรับลดดอกเบี้ยแล้ว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องรอดูว่าทางเฟดจะว่ายังไงนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่คุณอลิซาเบธ วอร์เรนปกติคนก็จะไม่ค่อยชอบนะครับนะโอเคตอนนี้ก็ถือว่าได้แต้มดีมาหนึ่งแต้มนะครับหลายคนก็ทอดไว้ในใจเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าเดโมแครตนะครับนะจะมีอะไรที่ทำให้แฟนๆคริปโตยิ้มได้หลังจากนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะฮะปลายปีนี้มีเลือกตั้งสหรัฐนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องยูเทิร์นหรือเปล่านะครับสำหรับเดโมแครตนะที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะซัดคริปโตซะหนักหน่วงเลยนะครับต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ราคาบิตคอยน์กันบ้างนะครับในตอนตอนนี้เนาะก็ถือว่าชาร์ตสี่ชั่วโมงมีเรื่องที่ดีเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะทำในเรื่องของ bullish engulfing แท่งเทียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนตอนนี้นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ในขณะนี้สี่ชั่วโมงนะ oversold มาเลยนะครับถือว่าแรงเทขายหนักมากๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาถ้าเราดูเนาะขายหนักกว่าในช่วงวันที่หนึ่งเดือนเมษายนอีกนะครับหรือว่าถ้าเราดูนะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ low ใหม่ไปเลยนะครับโหดมากนะครับนะเกิด Hidden Bull หล่อๆในตอนตอนนี้นะครับเพราะว่ามีแรงเทขายที่ค่อนข้างเยอะนั่นแหละนะในตอนนี้นะฮะก็ถือว่า หลังจากนี้นะครับนะจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า หรือว่าราคา price in ไปแล้วหรือเปล่าสำหรับ ความกลัวของเฟดที่กำลังจะมาในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับ แต่ที่เนี่ยถ้าเรา zoom in เข้าไปสักเล็กน้อยเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะว่าตอนนี้ มีแท่งเทียนนะครับ bullish engulfing หล่อๆมาแล้วนะครับสำหรับแท่งสี่ชั่วโมงนะซึ่งถ้าเราดูนะครับปกติแล้วมันมีโอกาสละกัน มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เสมอนะแต่มันแค่มีโอกาสว่ามันอาจจะกลับตัวนะครับเรียกได้ว่าราคา ปิดแท่งเทียนใหม่เนี่ย กลืนกิน แท่งเทียนเก่าไปหมดเลยนะครับหรือว่า engulf หมดเลยนะครับนะก็ถือว่าต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ตอนนี้มาแล้วหนึ่งแท่งนะครับหลังจากนี้จะ reversal กลับขึ้นไปได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียได้ประโยชน์นะครับก็ยังไงเราลุ้นกันแล้วกันในช่วงค่ำคืนวันนี้ขอให้เป็นคืนที่ดีแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ